ร่วมงานอะไรยังไงบ้างครับ
EVEANDBOY วันนี้หน่อยครับโลกพูดถึงงาน EVEANDBOY วันนี้ครับ
เราพูดถึงงานนี้หน่อยลูก
ครับผมก็ที่จริงวันนี้นะครับก็เป็นอีเวนต์แรกเลยในรอบเดือนของเราสองคนนะครับผมที่มาเจอทุกคนอย่างนี้ก็ที่งาน EVEANDBOY นะครับก็ฝากทุกคนมาช้อปปิ้งกันที่ EVEANDBOY ด้วยนะครับเขาลดแบบปังๆ
ครับผมเป็น Mid Year Sale เนาะสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่างเราก็คือเป็นแฟนคลับของทางแบบ EVEANDBOY อยู่แล้วอยู่แล้วใช่ไหมคะ
EVEANDBOY อยู่แล้ว
ก็ที่จริงพี่ว่าพอเข้ามาที่ EVEANDBOY ครับเราเราเจอของทุกอย่างครบแบบแล้วก็จบจริงๆ
เดี๋ยววันนี้ตื่นเต้นขนาดไหนครับได้มาเจอแฟน
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับอาเธอเป็นไง
อ่า
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อไม่ไม่ได้ออกงานคู่กันมาสักพักนึงแล้วเพราะว่าผมก็ไปไปไปต่างประเทศมาด้วยเลยกลับมาก็ เออเพิ่งจะได้เพิ่งจะได้กลับมาแบบออกงานคู่กันครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบได้ได้รับการต้อนรับอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากตื่นเต้นมากเหมือนกันครับ
เออ
บรรยากาศแบบนี้เราไม่เห็นมากี่ปีแล้วบิวกิ้น
บรรยากาศแฟนคลับยังอบอุ่น
โอ้ก็หลัง จริงๆบรรยากาศอย่างเงี้ยผมก็ก็มีได้ได้กลับมาบ้างเนาะหมายถึงว่ามีงานก็ได้เจอบ้างแต่ว่ายังยังยังไม่ชินนะครับเพราะว่ามันอาจจะยังแบบเกิดขึ้นไม่บ่อยแต่ว่าเรายังได้เจอได้แค่ไม่กี่ครั้งหลังจากที่ช่วงสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นเลย
เออ
อย่างตัวพีพีดีใจขนาดไหนครับแฟนคลับมาให้การต้อนรับอย่างเหมือนเดิมเลย
ดีใจครับดีใจมากๆเหมือนเดิมเลยและนี่มีป้ายใหม่ด้วย
อ่า
แต่ว่ามันจะมีป้ายภูมิใจพีพีภูมิใจบิวกิ้น
ภูมิใจบิวกิ้นภูมิใจบิวกิ้นเออ
X บิวกิ้นพีพีใช่
หลังหลังจากนี้จะมีงานร่วมกันอะไรอีกไหมครับ
ร่วมงานเดียวกัน
ก็มีเรื่อยๆนะครับ
เยอะ
มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆ
งั้นพี่ขอถามถึงงานเพลงหน่อยแล้วกันของพีพีที่เพิ่งปล่อยปล่อยออกมาในฐานะพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์เป็นไงฮะกับเพลงนี้
ก็ ก็
นอกสายตา
อาบน้ำ
อาบน้ำเออ
สระผม
เออ
ก็ก็ก็เป็นเพลงที่ชอบอยู่แล้วครับผมก็เป็นเพลงของพี่แคทแล้วก็เรารู้สึกว่าพอทางทีมคุยกันว่าอยากจะทำ
อืม อืม
live session เนี่ยอยากจะทำทั้งหมดกี่เพลงกี่แบบบ้างอะไรเงี้ยพี่ก็เลยเสนอว่าเออสี่เพลงสี่อารมณ์แล้วกัน
อ่า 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 อ่า
ก็เลยเป็นเพลงแรกก็จะเป็นนอกสายตาก็จะแบบดราม่าดราม่าหน่อยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ทุกๆ
อ่า อ่า
week ก็จะปล่อยไปเรื่อยๆครับแล้วก็
อ่า อ่า
มีเอ่ออันสุดท้ายที่แบบมีเซอร์ไพรส์นิดนึง
อ่าคือทั้งทั้งหมดมีสี่เพลงที่ตั้งใจไว้
สี่เพลงครับครับผม
ก็คือเราคัดเลือกเพลงคัดเลือก ก็คือคัดเลือกที่เราชอบหมดเลย
ใช่ครับผม
คือเพลงที่จะมาเป็นเพลงที่ cover ใหม่หมดเลยไม่ใช่เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่พี
จะเป็นเพลงที่ cover ครับ
อ่าเพลงแรกที่ปล่อยออกมากระแสดีพอสมควรความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ดีใจดีใจมากๆครับผมก็ที่จริงแฟนๆอยากอยากให้พี่ทำตัว
อืม
live session ตัวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเราได้มีโอกาสทำเรารู้สึกว่าเรายังดีใจเหมือนเดิมที่แฟนๆก็ให้การ
อ่า อ่า อืม
support เราเหมือนเดิมไม่ว่าเราจะอยู่ในช่องไหนหรืออยู่ตรงทางไหนแต่ว่าทุกคนก็ให้การ support เราเหมือนเดิม
แต่ เอ็ม วี นี่ออกมานี่คืออยู่ในอยู่ในอ่างเลยนะ ใครเป็นคนเลือกอ่ะใครเป็นบอกว่าเออจะต้องถ่ายแบบนี้
อ๋อที่แบบว่าเป็นแบบว่าเออก็ที่จริงก็พอมันเป็นสีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็พยายามทำให้เป็นสีแนวด้วยก็คืออาจจะมีแบบว่าเซ็กซี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าน่ารักน่ารักบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปนๆกันไปครับทางทีมก็ช่วยๆกันเลือก
อยู่ในอ่างเออ อ่าฮะ อ่า อ่า อ่า
เหมือนในคนก็ชื่นชมว่าแบบว่า
อ่า
เอ็ม วี เราพัฒนาไปเรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมดีใจครับ ได้เพลงต่อไปต้องรอลุ้นเออ
เออแต่ พฤหัสนี้ปล่อยแล้วใช่ไหม
อะไรครับพฤหัสนี้พฤหัสนี้ปล่อยแล้วครับ
พฤหัสนี้ปล่อยแล้ว แต่เพลงนี้บิวกิ้นดูแล้วว่าไงบ้างลูก
ดีเลยครับผมว่าผมว่า หมายว่าพอพอเป็น live session ที่เขาเลือกอะไรเงี้ยเขาก็ก็มีโอกาสได้เหมือนว่าร้องเพลงที่เขาอยากจะร้องแล้วก็เอามาทำให้เป็นแบบเขาอะไรเงี้ยเพลงนอกสายตาผมก็ว่าเขาร้องร้องดีแล้วก็แบบชอบอะไรเงี้ยหมายถึงว่าดนตรีที่เขาทำใหม่ด้วยอะไรเงี้ยโอ้โหภาพภาพก็ก็ดีดูเป็นตัวตนเขาอะไรครับ
อ่า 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 จากจุดเริ่มต้นแรกๆที่แบบว่าเวลาเรื่องงานร้องเพลงเนี่ยเขาจะเก่งมากเลยเวลาต้องร้องเพลงกับบิวกิ้นเดี๋ยวนี้พัฒนาการเขาเป็นไงบ้างฮะ
ฮะ โอ้เดี๋ยวนี้เขาเขาเก่งเขาเก่งแล้วครับเขาเก่งมากอะไรเงี้ยเขาแล้วเขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นศิลปินที่เหมือนว่าเริ่มเห็นภาพแล้วก็เหมือนว่า
อืม
เป็นเป็นศิลปินเต็มตัวที่แบบ lead ตัวเองได้มากๆแล้วอะไรเงี้ยเขาเก่งมากครับ
เออ
อย่างอย่างก่อนนั้น
อันนี้ผมผมผมก็คอยดูอยู่
ดูดูให้กำลังใจยังไง
อย่างก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะให้บิวกิ้นกลับมาเป็นพระเอก เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ได้เห็นไหม
เขาอยากมาเป็นหรือเปล่า
อ่า
ยากไหมบิวกิน
เขาอยากมาเป็นหรือเปล่า
เอ็ม
พระเอก เอ็ม วีให้น้อง
ก็ไม่เห็นจะเคยเช็คมาผมก็ไม่รู้ว่าผมมีโอกาสหรือเปล่า
อ่
เออ
เออ
า
อะไรนะครับ
เออว่าอยากจะให้ดึงพี่เข้ามา
ถ้าเขาอยากจะเป็นเขาก็แค่เดินมาบอกไง
บิวกินยังไงล่ะ
อะไรนะฮะ
ยังไงรับปากเลยไหม
ผมเหรอ
อ่า
เออ
ไม่มันเป็นงานของเขาถ้าเขาอยากให้ผมไปอยู่ในงานของเขาเขาก็ผมก็ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่า
ไม่มีปัญหา
หมายถึงว่าเราก็ต้องให้เกียรติว่าเฮ้ยเราจะไปอยู่ในงานของเขาเราจะพุ่งไปก็ไม่ได้เราต้องให้เฮ้ยเฮ้ยเขามาชวนเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ก็ไม่ยังไม่เคยมีนะยังไม่เคยมี
เออ
อ่าแล้วมีข้อแม้บ้างไหมฮะว่าจะต้องเป็นเพลงไหนอะไรยังไงถึงแบบว่าจะไม่มีไม่มีข้อแม้เลยสำหรับพีพี
ไม่มีไม่มีหรอกครับ ไม่มีครับผมทำงานง่ายๆหรอก
อ่า
เออ
ค่าค่าตัวเอาไหม
อะไรนะฮะ
ค่าตัวเอาไหม
ค่าตัวไหมครับ
ไม่เคยได้อยู่แล้ว
เออ อ่ะ
อ่ะงั้นถามงานงานของบิวกิ้นบ้าง
ครับ
งานเพลงของพีพีเขาไปไกลแล้วของเราเนี่ยเหมือนหยุดอยู่สักพักสักพักแล้ว
ครับ ครับหยุดพักพักใหญ่
เออ
ใช่ก็จริงๆก็ตอนนี้กำลังทำ อี พี อยู่
อืม
ทำ อี พี อยู่ก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวคอนเซ็ปต์เดี๋ยวผมคิดว่าอาจอาจอาจจะค่อยๆโอ๊ยอะไรเนี่ย
หัวมาแกง
ก็เป็นทำทำ อี พี ใหม่อยู่ครับแล้วก็
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้เพลงแรกน่าจะปล่อยประมาณประมาณเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเพลงแรกแล้วก็เดี๋ยวอาจจะค่อยๆปล่อยไล่ๆไปเรื่อยๆยาวยาวจนถึงปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม มันคือเพลงนี้ออกมาในฐานในในของบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วเออกดกดดันไหมเพราะเป็นเพลงแรกของบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์
ของ ใช่ครับ กดกดดันครับ
อืม
กดดันมากเพราะว่ามันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราเราเราทำงานมากขึ้นด้วยหมายความว่า
อืม
อ่าเวลาเราอยู่ค่ายเราก็จะทำงานในฐานะของศิลปินอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นค่ายของตัวเองเราก็ต้องมาบริหารในส่วนอื่นด้วยในเรื่องของเอ่อการจัดการหรือว่าแม้กระทั่งครีเอทีฟหรือการโปรโมทอะไรเงี้ยเราก็ต้องลงไปรับรู้สิ่งนั้นทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็สนุกดีแล้วก็ท้าทายมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เราเราเราไม่เคยเราไม่เคยทำงานโดยที่เราแบบ
อืม อืม อืม
เอ่อต้องลงมาทำเยอะขนาดนี้กับหลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำเนี่ยก็กดดันมาก
อ่า อืม แต่เรามีอิสระมากขึ้นไหมฮะในการทำเพลง
ก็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 คงมีมากขึ้นเลยครับเพราะว่าหมายถึงว่าที่ผ่านมาบางเพลงมันก็อาจจะเป็นเพลงที่เป็นเพลงประกอบละครมันอาจจะมีโจทย์ของละครแต่ว่าพอวันนี้ที่เราเป็นคนจั่วขึ้นมาเองทั้งหมดด้วยเรื่องคอนเซ็ปต์หรือว่าเรื่องอะไรทั้งหมดเราก็มีโอกาสได้
อ่าฮะ อืม
หยิบองค์ประกอบต่างๆมาประกอบเป็นงานของเราได้อย่างอิสระมากขึ้นแหละ
อืม อย่างทีมทำเพลงมีใครมาช่วยดูไหมฮะอย่างอย่างพีพีเขามีพี่เบลมาใช่ไหมพี่เบลช่วยดูอย่างของพีพี
ครับ ของผมก็เป็นพี่สุพลครับพี่สุพล
อ่า อ่าเอาพี่ดูนะพี่สุพล
พี่เบลคน
ช่วยเ
<laughs> ในพี่แบงค์นี่พี่สุพล
การบิวกิ้น
ยัง
อ่าพี่สุพล
ยังบิวกิ้นบิวกิ้นเขายังแนวเพลงเราโตขึ้นไหมหรือว่าพัฒนาไปในทิศทางไหนบ้างครับ
ก็จริงๆอย่างอย่างที่ผมบอกจริงๆเพลงที่ผมอินแล้วผมชอบผมชอบเพลง soul
อ่า
ก็จริงๆอัลบั้มนี้ก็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 ยังยังมีความเป็น
ก็เป็นโซ
soul อยู่แหละจริงๆก็คือ อ่าเราเราแต่ว่าหมายความว่า soul มันก็จะมีหลายหลายสาขาของมันอีกอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าเราเราหยิบขึ้นมาอะไรเงี้ยก็อาจจะมีเพลงช้าเพลงเร็วอะไรเหมือนทั่วๆไปแหละแต่ว่าเราอาจจะเอาแค่ element ของ soul เข้ามา blend in กับความเป็นป๊อปมากกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็น
อืม
soul ที่มันเป็นแบบ original soul
อ่าฮะ
ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คุณฟังจะเข้าถึงไหม
อะไรนะฮะ
คุณฟังจะเหมือนเหมือนเพลงก่อนๆไหม
ก็หวังว่าหวังว่าครับผมหวังว่าจริงๆเราก็พยายามจะค่อยๆปูมาเรื่อยๆตั้งแต่เหมือนกับว่าไอไม่โอหรือเก็บไว้ตลอดไปอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะใส่ความเป็น
อ่า
soul เข้าไปอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ายิ่งยิ่งพอเราแบบทำแล้วยิ่งสนุกแล้วก็ยิ่งเหมือนกับว่าอยากลองอะไรใหม่ๆมากขึ้นมากกว่า
อืม เหนื่อยมากขึ้นไหมฮะสองคนตอนนี้เพราะอย่างน้อยมีงานเพลงของตัวเอง งานใหญ่ที่ข้างหน้าก็รออยู่อย่าง Supersonic ที่เราจะไปขึ้นคู่กันเนี่ยเออ
เหนื่อยครับช่วงนี้
ตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วสองคนเล่านิดนึง
ก็ Summer Sonic ตอนนี้ก็เหมือนทางทีมมันก็อัปเดตเรื่องเพลงกลับมาบ้างแล้วครับผมก็จริงๆวางแผนกันคร่าวๆแล้วครับแล้วก็จะมีไปวันที่
อ่า อืม
ยี่สิบ ใช่ไหมครับผมที่โตเกียวแล้วก็
อ่าฮะ
อีกทีนึงก็คือ ยี่สิบสี่ ที่เป็นไลฟ์
อืม
ก็จะมีสองรอบเลย
เป็น live house
เป็นไลฟ์ครับ
นะฮะเออ
เป็นเหมือน Summer Sonic แบบโชว์ extra ใช่ไหมเขาเรียก
เป็นโชว์ extra
ครับ Summer Sonic Extra เป็นเหมือนกับว่า คือแต่แต่โชว์ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นอันนั้นมันเหมือนเป็นโชว์ที่เป็นเป็นเป็นโชว์โชว์เราเดี่ยวๆอะไรเงี้ยแล้วก็มี
อ่า อืม
ก็เดือนหน้าก็ล็อกแบบซ้อมแบบเกือบทั้งเดือนเลยเนาะ
เออ กดดันไหมฮะแต่คุณอาจจะคาดหวังเยอะพีพีบิวกิ้น
กดดันครับ
กดดัน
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 เออ
กดดันมากครับ
มีมีทีมไหนมาช่วยบ้างฮะทั้งทั้งเรื่องทั้งเรื่องการ
ก็จริงๆหลักๆ
ร้องทั้งเต้น
lead ก็จะเป็นพี่เบลสุพลเนี่ยครับที่เหมือนกับว่าเขาก็ก็ก็คอยคอยเหมือนเป็นโชว์ไดคอยจัดการแล้วก็คอย
อ่าฮะ
manage ทุกอย่างอยู่แล้วก็มีทีมพี่ๆหลายๆคนที่อาจจะเคยทำงานตอนที่เราอยู่นาดาวมิวสิกหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ดึงมาช่วยหรือว่าหาวง
อืม อืม
backup หรือว่าเรื่องของการคิดคอนเซ็ปต์เพลงอะไรเงี้ยจริงๆเพลงตอนนี้ก็ list ไว้เสร็จหมดแล้วครับการการวางโชว์ก็ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็วางวางคิวซ้อมหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะมีพวก
อ่า อ่า อืม อืม
detail เล็กน้อยพวกเอ้ยเช็คเรื่องกราฟิกที่นู่นหรืออะไรเงี้ยที่ที่เหมือนว่ากำลังแบบกำลังคุยกันอยู่
อืมอืม อย่างโชว์นี้มันโชว์เดี่ยวแล้วโชว์คู่เลยใช่ไหมบนเวทีหรือยังไง
จริงจริงๆเป็นโชว์คู่ครับเป็นโชว์คู่
โชว์คู่หมดเลย
ที่อาจจะมีอ่าสลับขึ้นมาร้องเดี่ยวบ้างแต่ว่าจริงๆก็ก็จะเป็นโชว์ที่ร้องคู่กันหลัก
อืม อืม
อย่างอย่างใน part ของการซ้อมเนี่ยครับมันหนักขนาดแบบเจ็ดวันตลอดเลยไหมครับ
หนึ่งสัปดาห์วางกันไว้ห้าวันครับ ก็ก็ก็ค่อนข้างหนักครับผมแล้วก็ที่จริงพี่ว่าตัวพี่เองพี่ก็อยากซ้อมเยอะๆด้วยแหละเพราะรู้สึกว่าเราเราก็ยังใหม่มากๆเนาะเราเหมือนกับว่าการที่เราเตรียมตัวกันไปให้ดีก่อนเนี่ยก็ก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็นจุดสตาร์ทที่ดี
อ่ะพี่พีพี่ขอถามเสื้อหน่อยที่หนูใส่พี่พี่
เสื้อตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะเสื้อ
เสื้อตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่เสื้อเนี่ย อ่ะเสื้อตัวนั้น
เสื้อตัวนี้เหรอ
ซื้อตัวใหญ่มาก
เสื้อหน้าตัวใหญ่เสื้อพีพีพุทธิพงษ์อ่ะลูกที่เขียนพีพีพุทธิพงษ์อะค่ะ
อะไรนะครับ
มีด้วยเหรอชื่อพีพีพุทธิพงศ์
เสื้อที่เขียนพีพีพุทธิพงษ์อะค่ะ
วี พี พุทโธ
อ๋อ อ๋อ ยังไงคะ
ก็ก็ที่จริงไปเที่ยวนี่ครับผมไปเที่ยวสิงคโปร์กับเพื่อนๆเพื่อนๆที่อัสสัมชัญเพื่อนๆตอนสมัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเขาก็เป็นเพื่อนบิวกิ้นอยู่แล้วเขาก็รู้จักบิวกิ้นคนหนึ่งคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อ๋อ
ตอนไปเขาก็แบบเหมือนมันเป็น museum อะครับเขาให้ตั้งชื่อไอศครีมเราก็แบบ
เออ
เราก็ไม่รู้เราตั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เขียนของเราไปแล้วแล้วเสร็จแล้วเพื่อนก็แบบเออก็
เออเออ
คือแบบไหนๆก็แบบเคยมาสิงคโปร์ด้วยกันก็ให้เขามาด้วยกันซีเขาก็เขียนให้อีกอันหนึ่ง
อ่า ก็เลยเป็น
โอ้
พีพีพุทธิพงศ์
พีพีพุทธิพงษ์อ๋อ โอเคไหม โอเค โอเค
มีอะไรอีกไหมโอเคแล้วนะไม่ขยี้แล้วนะ
โอเคแล้วครับแล้วนะเรียบร้อยไม่ต้องขยี้แล้ว
อ่าโอเค ไม่ ไว้เจอกันอีก
ไว้เจอกันอีก
สัปดาห์
ไม่
แล้วกัน
นะครับ
หน้ามีอีกสัปดาห์
อีกนะ
ไม่เดี๋ยวงานเลโก้เจอเธออีก
หน้ามีอีก
เลโก้อีกไงเลโก้อีกเออ
อีก